ปัญหัง ปุจฉติ ติ ณวโรกาสบัดนี้อยากจะให้ท่านปรวัตยาจารย์เนี่ยได้พูดถึง สภาพระธรรมกถึกบ้างจะได้ไหมครับ
โอ้โห
เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ปุณปุณณสิริ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด อดีตเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระองค์มีสายพระเนตรอันยาวไกล เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ขนบการเทศนาธรรมแบบพระธรรมกถึก สำคัญยิ่งต่อการถ่ายทอดธรรมะในยุคของผู้ฟังบางท่าน ตีความหลักธรรมไม่กระจ่างอ้างเอาตามประสบการณ์ของตนเป็นที่ตั้ง แต่หากได้ฟังธรรมแบบสองธรรมาสน์ การสรุปความขององค์เทศที่ผ่านการรู้จริง จะสร้างความกระจ่างได้ในทันที
ทำให้วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามของเรามีความโด่งดังนั่นก็
เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคหรือว่า สิ่งสำคัญที่จะต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับการเทศนาธรรมปุจฉาวิสัชนาสองธรรมาสน์ โอ้โหไม่ธรรมดาเพราะว่า ผู้ที่จะเทศสองธรรมาสน์ได้เนี่ยต้องมีพื้นฐานการเทศธรรมาสน์เดียวมาก่อน จะทำให้เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการอัพขึ้นมาสู่การเทศสองธรรมาสน์
เสน่ห์ของการแสดงธรรมเทศนาแบบสภาพระธรรมกถึกไม่ได้อยู่ที่เนื้อหาจับจิตเพียงอย่างเดียว เพราะนี่คือกลวิธีการถ่ายทอดธรรมะที่แม้เนื้อหาอันหนักอึ้งก็สามารถเข้าใจได้ผ่านแบบแผนเทศนาปุจฉาวิสัชนา พระวิสุทธิวราภรณ์รองประธานกรรมการดำเนินงาน และในฐานะประธานกรรมการฝึกภาคปฏิบัติ พระนักเทศน์ที่มีประสบการณ์ คือผู้วางแนวทางในการฝึกปฏิบัติให้กับผู้เข้าอบรมทั่วประเทศภายหลังขึ้นสาธิตการเทศนากับพระมหาอัคคิรณัฐทิโตภาโส วัดพระธาตุหริภุญชัย ท่านได้กล่าวว่า พื้นฐานไหวพริบจิตเป็นกุศล โวหารประทับใจ คือหัวใจสำคัญของการเทศนาแบบถามตอบ
ย่อมต้องมีพระธรรมกถึกด้วยเช่นกัน สภาพระธรรมกถึกก็เปรียบเหมือนรัฐสภาครับ
อ๋อครับ
ภาคประเทศแต่ละประเทศก็ต้องมีรัฐสภาในการบริหาร
ถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในการเทศสองธรรมาสน์ ตอบว่าปฏิภาณไหวพริบ เพราะไม่ใช่การเทศคนเดียวเมื่อเราถูกคู่เทศถามสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเกี่ยวกับหลักธรรมเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ในพระพุทธศาสนาถ้าเราตอบไม่ได้เนี่ยก็จะเสียเชิงถือว่ารู้กันเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเทศสองธรรมาสน์ได้นั้นต้องฝึกปฏิภาณว่องไวต้องเข้าใจหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องได้คู่เทศที่มีศีลเสมอกัน มีอาจาระเข้ากันได้ ถ้าได้คู่เทศที่เหมาะสมกันเป็นคู่ดูโอ รู้ใจกัน การเทศก็จะ smooth smart แล้วก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย
อีกเพียงไม่นานความมุ่งมั่นในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะองค์สภานายกสภาธรรมกถึกแห่งคณะสงฆ์ไทยรูปปัจจุบัน กำลังจะสำฤทธิ์ผล คือการฟื้นการเทศนาแบบพระธรรมกถึกให้กับพระรุ่นใหม่ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คงความศรัทธาให้พุทธศาสนิกชนสืบไปอีกนานเท่านาน
โชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัช